นี่นะครับผู้กำกับหนังไทยให้อีกแล้วนะฮะ วันนี้ได้ข่าวว่า LeBron ยี่สิบเอ็ด เปิดตัวแล้ว เราก็เลยลองมาเดินดูที่ Nike นะฮะ ที่สยามเซ็นเตอร์ อ่ะก่อนอื่นนะมาแวะ จอแดนสามแปดก่อน สวยไหมพี่ก้อง เฮ้ยแม่งตัวจริงหล่อนะเว้ย
รอ
เฮ้ยหล่อเลยอ่ะ ดูวัสดุดิ
วัสดุก็ดี
นี่ดูดิ นี่ดูวัสดุตรงนี้ทุกคน นี่เว้ย มันจะเป็นแบบเหมือนอะคริลิกเว้ย ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าแบบ เฮ้ย แบบเป็นสันสันสันสานนะ เฮ้ยเชี่ยพรีเมียม เจ็ดพันสาม ดู เฮ้ย ดีเลย
สีนี้ก็สวยนี่สีนี้ก็สวย
สีนี้ใช่ไหมพี่เออ
เออ
นี่มันจะมีสองสีอย่างนี้ อ่ะ ดูคู่กัน เอ้ย เอาเรื่องว่ะ แล้วก็คือตรงนี้มันเหมือนสูงเนาะ
ใช่
ดูมันเหมือนสูงแต่มันไม่สูงเว้ยมัน
วัสดุดูดีนะ
นี่มันจะมาเว้าตรงนี้ มันจะมาเว้าตรงนี้ นี่ดู รายละเอียดมัน นี่ texture ต่างๆ นี่ เฮ้ย เอาเรื่อง เฮ้ยทำดีเลย เฮ้ย แต่ผมว่าดีนะ มันคือไม่หนักไม่เบาไป คือถ้าตัวนี้คือเบาหวิว
ตาตั้ม
อันนี้คือ
ตาตั้มเบาไป
ตาเต้าเบาสีใหม่
เบาชิบหาย
เออ เบา แต่ถ้าเกิดใครชอบรองเท้าเบาก็
อืม
อ่ะพี่ก้องจับแล้วเป็นไง
เนี่ยจะเป็นเลเซอร์ด้วยอ่า
เออ
รอรอ
นี่ดีเลเซอร์ด้วยเย็ดเคนี่นี่นี่เลบอนยี่สิบเลบอนยี่สิบ
นี่นี่สี่บอลเลย ยี่สิบยี่ยี่สิบ
ยี่สิบมาแล้ว อ่ะ มาดูตัวจริงนี่นี่เออ
ยี่ นี่ยี่สิบ
นี่ยี่สิบ อันนี้ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
มาแล้วครับทุกคน เป็นไง เอ้ย อ่ะ ลองเทียบดู เอ้ย ทรงคล้ายกันนะ นี่ เฮ้ย นี่พี่ชายผมเพิ่งส่งมาให้เมื่อกลางวันนี่เองไอ้นี่มันเป็นหนังหมดเลยนะเว้ย คล้ายๆแบบ หนังกลับเหมือนกันนะพี่ก้อง ดูดิ นี่ไนกี้ ตรงนี้เป็นด้ายถัก เป็นไง ดูดิ เอ้ย
วัสดุเป็นหนัง
นี่ดูพื้น
นี่
คล้ายๆเดิม
คือเออ
คล้ายเดิมเลย
คล้ายเดิมมาก
เหมือน เหมือนคล้ายๆเดิมเลย
ลายพื้นยังแทบจะเหมือนกันเลยอะ
เออ ดู อันนี้ยี่สิบ อันนี้ยี่สิบเอ็ดนะทุกคน ดู ราคาดีกว่าเท่าไหร่ ทุกคนกำลังลุ้นกันอยู่ เจ็ดพันสามร้อยบาท โอ้โห เจ็ดพันสามนะ สวยเลยอ่ะ นี่ดูไนกี้ฝั่งนี้ มันจะไม่เหมือนกัน มันจะเป็นด้ายถัก พรีเมียมมาก
นี่โลโก้แอร์ซูม
อ่า Air Zoom นี่ ดูดิ ข้างหลังนี่คือ เค ดี เลย <laughs> ข้างหลัง เค ดี ตัวเดิมอ่ะ อันนี้ อันนี้ตัวใหม่อันนี้ตัวใหม่
ไม่ใช่ต้องตัวก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ตัวก่อนนี้
ก่อนหน้านี้ อยู่ไหน
นี่สิบนี่สิบสิบห้าเออ
นี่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  นี่ข้างหลังคือ เค ดี <laughs> อย่างที่ผมอย่างที่ผมบอกไว้เป๊ะว่าข้างหลังคือ เค ดี เออเออเออเอ้ยเอาเรื่องเฮ้ยแต่ว่าแตกต่างนะ
อืมอ่ะเทียบเทียบนี่ สีใกล้เคียงกันอยู่
แตกต่างกันเยอะเหมือนกันนะเรื่องส้นเรื่องอะไรพวกเนี้ยพี่
เออ ใช่
ไอ้ดู
แต่ว่ายังแบบข้อแบบต่ำๆกลางๆนะ
no เฮ้ยแต่สองชอบนะพี่เพราะว่ามัน
ไม่สูง
มันดูแบบเรียบเรียบมินิมอลอ่านี่ เค ดี เค ดี สิบหก อี พี เอ้ยดีดี
สีนี้ดีสีนี้ดี
ดูดีดูดีดูดี
สีนี้สวย
เฮ้ยเบาด้วยนะ โอเคเลยอ่ะ โอเค โอเค ประมาณนี้แล้วกัน
แล้วแล้วเนี่ยไอ้ยี่สิบถามสองระหว่างยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดอ่ะ
ยี่สิบแบบผม แต่ยี่สิบแบบผมใส่ ผมใส่เล่นอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่แน่นๆ และ performance ดีนะ
อืม
performance คือคือดีแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมันแน่นเท้าผมไปหน่อย
อืมสีนี้ก็สวย
อ่าเดี๋ยวเอาให้คุณผู้ชมดูอย่างนี้อ่ะดูหัวเลยในข้างซ้ายแต่มันคนละไซส์กันนะ ค่อนข้างใกล้เคียงกันมาก
โปรไฟล์ใกล้เคียงนะ
ต่าง ใกล้เคียงใกล้เคียงกันมาก ดูดิ
อืม
พวก traction อะไรต่างๆ นี่ออกมาเยอะ เยอะกว่าคู่ยี่สิบตรงนี้
อืมอืมกันพลิกกันพลิก
แต่ตรงนี้ เออ ดูรายละเอียด นี่
แล้วระหว่างยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดอ่ะเราจะเอาเงินที่ไหนซื้อวะ
โอ้ <laughs> มันติดตรงนี้ว่าระหว่างยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดเราจะเอาเงินที่ไหนซื้อวะ เจ็ดพันสามนะ
ถึงภาษาเจ็ดครับ
มาดูได้